สวัสดีครับ พบกับ Bonsai Station ครับ วันนี้อยู่ในสถานี Tour Station เป็นงานศึกทศพรรณนะครับ จัดที่ ราชภัฏพระนครนะครับ ตรงหลักสี่ ซึ่งปีนี้นะครับ ทางชมรมบอนไซไทยจัดได้ ยิ่งใหญ่อลังการนะครับ ดูน่าตื่นตาตื่นใจนะครับ เป็นการจัด display จัดแสดงต้นไม้ต่างๆเนี่ย พื้นที่สวยงามนะครับ ลงตัวมากนะครับ ส่วน ขั้นตอนการจัดงานอย่างไรนะครับ เดี๋ยวเราค่อยไป คุยกับผู้จัดงานอีกทีหนึ่ง ตอนนี้เรามาชมไม้ก่อนครับ ส่วนนี้เป็นส่วนจัดแสดงโชว์นะครับ ต้นนี้เป็นสน ชิมพกุ ของญี่ปุ่นเลยนะครับ ปีนี้จัดได้สวยงามนะครับ มีการจัด ดิสเพลย์ที่ดีเลยนะครับ คล้ายๆกับประเทศญี่ปุ่นเลยนะฮะ ต้นนี้น่าจะเป็นต้นที่อยู่ในหนังสือลงในหนังสือด้วยนะฮะ ต้นสนชิมพกุนะครับ เลี้ยงได้สมบูรณ์มากนะครับ เขียวสมบูรณ์ดีนะครับ เทียนทะเล นะฮะ เทียนทะเลเป็นของฟูชิเมะ สวนฟูชิเมะนะครับ ของคุณเชนนะครับ ต้นนี้เป็นต้นไกร โคนสวยงามมากนะครับโคนละลายเลย ต้นนี้เป็นต้นตะโกนะครับ เป็นไม้ของผู้เล่นคนหนึ่งที่เลี้ยงบอนไซมานานมากนะครับ ตั้งแต่ สองพันห้าร้อยสอง ก็ หกสิบ กว่าปีแล้วนะครับ ต้นนี้มะขาม ต้นนี้ต้นตะโกนะครับ โครงสร้างเก่าแก่มากนะครับ จะเห็นว่า ตะโกเนี่ยพอยิ่งอยู่นานเปลือกความเก่าของเขาเนี่ยจะฟ้องออกมาเลยว่าเป็นไม้ที่เก่าแก่มากครับ ต้นใหญ่มากนะครับต้นนี้ถ้าเทียบเทียบกับผมแล้วต้นใหญ่นะครับ ทำฉากรับต้นไม้ถ่ายรูปสวยเลยนะครับแบบนี้ ต้นนี้เป็นโมกลา โครงสร้างของไทยนะครับต้นนี้ เทียนทะเลครับโซนนี้ยังเป็นโซนไม้โชว์อยู่นะครับ ยังไม่ได้เข้าโซนงานไม้ประกวดนะครับโซนไม้ประกวดจะแยกอยู่อีกที่หนึ่งนะฮะ โซนนี้เป็นโซนไม้ประกวดนะครับ ในศึกทศพรรณก็จะแยกพันไม้เป็นสิบประเภทนะครับที่เข้าประกวดแล้วก็จะต้องลงทะเบียนมาก่อนนะครับเพื่อจัดสถานที่ในการจัดประกวดนะครับ แล้วจะมีชื่อพันไม้ มีหมายเลขมีชื่อเจ้าของไม้นะครับ แล้วก็เป็นต้นไม้ซึ่งจะ แบ่งด้วยใช้ไม้ไผ่นะครับตัดแบ่ง ว่าเป็นชุดต้นของใครนะครับแล้วก็มี ไม้ล้อ วางประกอบทุกต้นนะครับ ต้นนี้เป็นต้นหมากเล็กหมากน้อยทรงต้นนะครับ ทุก ต้นนะครับหรือแทบจะทุกต้นเลยก็จะมี กีวางนะครับเป็นกีวางแล้วก็กระถาง แล้วก็มีไม้ล้อ กุซามโนนะครับแล้วก็ต้นต่อไปเป็นต้น หมากเล็กหมากน้อยเช่นกันนะครับก็จะมี กิมมิคเล็กๆน้อยๆนะครับทำให้ไม้ดูน่าสนใจขึ้นนะครับ อันนี้ก็เป็นการ ประกวดด้วยแล้วจะเป็นเหมือนการจัดแสดงด้วยนะครับซึ่ง มองดูแล้วจะ คล้ายๆของญี่ปุ่นเลยนะครับซึ่งมี ผ้าปูมีฉากนะต้นนี้เป็นต้น มะขามเสียบด้วย มะขามแคระนะครับ นี่ต้นสน สวยงามนะครับ ต้นนี้เป็นต้นไทรไทเกอร์ทรงต้น ทุกต้นนะครับก็จะมีป้ายบอกว่าเป็น พันธุ์อะไรเจ้าของคนไหนนะครับแล้วก็มีเลขลงทะเบียนไว้ซึ่ง การประกวดในครั้งนี้จะมีการลงทะเบียน ต้นไม้ก่อนนะครับถึงจะมา ลงงานได้นะครับ ต้นนี้เป็นต้นหมากเล็กหมากน้อยทรงต้น การจัดแสดงเป็นการจัดอยู่ภายในอาคารนะครับก็จะทำให้ เดินสบายนะครับมีแอร์เย็นนะครับร่ม นี้เทียนทะเล ซึ่งการจัดแบบนี้นะครับก็จะทำให้ต้นไม้ดูเด่นนะครับมี กีวางมีพื้นที่สวยงามมีฉากหลังนะครับต้นไม้ก็จะดูเด่นขึ้นด้วยนะครับ ตัวนี้ต้นมะขาม อันนี้เป็นต้นหนามพรมนะครับต้นหนามพรม สวยงามนะครับใบเล็กเลยต้นนี้เลี้ยงได้ได้ดีมากนะครับใบเล็ก นี้เป็นต้นมะสัง ต้นนี้ต้นตะโกนะครับแตกใบอ่อนนะฮะโครงสร้างเก่าแก่นะครับต้นนี้ ตรงนี้ก็ยังเป็นโซนไม้ประกวดนะครับ ต้นนี้ก็เป็นต้นหนามพรม ในศึกทศพรรณไม้สิบ พันไม้นี่นะครับที่นำมาประกวดก็จะเป็นพันไม้ของไทยๆนะครับ ต้นนี้เป็นต้นโมก นี่น่าจะโมกหนูลานะครับโมกหนูลา นี่เป็นต้นเทียนทะเลนะครับ ต้นเล็กๆกระทัดรัดแต่ดูสวยงามนะครับ เทียนทะเลเช่นกันนะครับ เลี้ยงได้ใบเล็กมากเลยนะครับ ต้นนี้เป็นต้นโมกนะครับ ต้นโมก เลี้ยงได้สมบูรณ์มากนะครับใบเขียวติดดอกมาพอดีเลยนะครับ นี้ยังเป็น ต้นนี้น่าจะเป็นไม้โชว์นะครับคือไม่มีชื่อ พันไม้น่าจะเป็นไม้โชว์นะครับเป็นรากโมก ใช้รากมาทำนะฮะ ต้นนี้เป็นต้น โมกหนูลานะฮะทรงตกกระถาง ต้นนี้ก็โครงสร้างเก่าแก่มากนะครับ ต้นโมกเช่นกันครับ นี่ก็ต้นโมกอีกเช่นกันนะครับ ต้นนี้เป็นไม้มาจากระยองนะฮะ ต้นนี้เป็นโมกราชินีนะฮะ โครงสร้างดูเก่าแก่มากเลยนะครับ เลี้ยงได้ดีมากนะครับกว่าจะได้ แบบนี้ได้เป็นทรงนี่ ยากอยู่นะครับ เทียนทะเล ต้นโมกนะครับ ต้นนี้หมากเล็กหมากน้อยส่งต้น ต้นนี้เป็นต้นตะโกหนูอีกเช่นกันนะครับต้นนี้กระทัดรัดมากนะครับ เลี้ยงใบได้เล็กมากเลยนะฮะ ตะโกหนู โมกหนูลาครับโมกหนูลา จะเห็นสังเกตได้คือโครงสร้าง เก่าแก่ทั้งนั้นนะครับไม้ที่มาในงานวันนี้ ต้นนี้เป็นต้นโมกหนูลาเช่นกันนะครับ เลี้ยงได้ดีมากนะครับสมบูรณ์ออกดอกเต็มต้นเลยนะครับ เทียนทะเล เทียนทะเลเช่นกันนะครับ จะเห็นว่าปัจจุบันนี้เทียนทะเลทางบ้านเราเลี้ยงกันได้ดีนะครับใบสมบูรณ์แล้วก็ บางต้นนี่เลี้ยงได้ใบเล็กยิบเลยนะครับ ชุดนี้น่าจะเป็นเทียนทะเลจากบุรีรัมย์นะครับ มะขามลักหยงนะครับเสียบ มะขามแคะ หมากเล็กหมากน้อย โครงสร้างดีมากนะครับต้นนี้ มะขาม มะขามเกาะหินด้วยนะครับต้นนี้เกาะหินเกาะจนแทบจะไม่เห็นหินแล้วนะครับ ภาพรวมของงานนะครับจัดไม้ได้เป็นสัดส่วนมากนะครับแล้วก็ดูดีมากเลยนะครับบรรยากาศ การชมงานนะครับไม้สวยนะครับมีทั้งไม้โชว์และไม้ประกวดไม้ประกวด หลายๆต้นนะครับสวยงามมากนะครับ เช่น มะสังเกาะหินนี้สวยงามนะครับต้นนี้เป็นไม้โชว์นะครับเป็น ต้นโมกนะฮะเป็นไม้โชว์ ไม้ที่เข้าประกวดนะครับ จะหลากหลายสายพันธุ์นะครับในปีนี้นะครับมีเทียนทะเลมีมะสัง ต้นนี้เท่มากนะครับเป็นไม้ทรงสูงๆแปลกๆครับซึ่งดูแปลกตาดีนะครับแม้ว่าโครงสร้างจะดูตรงนะครับแต่ว่าการทำกิ่งทำอะไรและการจัดองค์ประกอบดูน่าสนใจนะครับ ต้นนี้เป็นต้นมะสัง มะขามตกกระถาง เป็นไม้ประกวดนะครับต้นนี้